สวัสดีครับหมอไวท์นะครับวันนี้นะครับผมแพรวพามู EP พิเศษนะครับผมจะมาแนะนำไอเทมนะครับผมที่ติดตัวของผมเองนะครับเอาใจสายมูทุกท่านนะครับอยากรู้ว่ามีชิ้นไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ชิ้นแรกนะครับผมเป็นหินยูนาไคต์นะครับหินนี้นะครับหลายคนเนี่ยจะเคยเห็นนะครับที่เอาไว้ใส่เป็นกำไลข้อมือนะครับคนไทยหลายคนเชื่อว่าเป็นหินถูกหวยนะครับหรือว่าหินดึงดูดโชคลาภนะครับผมก็จะเลือกไอเทมที่เหมาะกับวันของตัวเองนะครับหินสีชมพูนี้นะครับคือหินที่ดึงดูดในเรื่องความรักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ให้กับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ต้องบอกว่าเวลาเราไปทำงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาหรือว่าการสื่อสารกับใครก็ตามนะครับปากเนี่ยเป็นจุดเด่นสำคัญในเรื่องของโหงวเฮ้งครับถ้าเรามีปากที่สีสวยดูดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญต้องมีความชุ่มชื้นนะครับก็จะทำให้โหงวเฮ้งของเราดีนะครับ ของมงคลถัดไปนะครับก็จะเป็นองค์พระกิ่งนะครับก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกทรัพย์นะครับหรือว่าขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับสำหรับ2องค์นี้นะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็พระประจำวันพฤหัสบดีนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยเวลาไปไหนก็ตามนะครับก็จะพกพระประจำวันพฤหัสบดีนะครับในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาโชคลาภนะครับสำหรับองค์หลวงปู่ทวดนะครับก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยจากพลันอันตรายทั้งปวงนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ผมบูชานะครับอยู่เป็นประจำคือเสด็จปู่ร.5นะครับเราก็จะพกติดตัวนะครับหรือว่ามีไว้ที่บ้านนะครับเพื่อขอบารมีของท่านนะครับให้ดูแลคุ้มครองแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของงานนะครับแล้วก็การเงินนะครับให้เรามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตครับอีก2องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นองค์พระประจำวันพฤหัสบดีเหมือนกันนะครับส่วนองค์นี้เป็นองค์เทพนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับหลายคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าท้าวเวสสุวรรณท่านประทานเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไอเทมนะครับอันนี้เป็นไอเทมพิเศษนะครับสำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณของทาง PRIMA ART นะครับผมนำไปบูชานะครับไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับหลายท่านนะครับอยากประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะครับก็แนะนำนะครับเราสามารถหาองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เราศรัทธานะครับไปไว้ใกล้ๆโต๊ะทำงานครับเพราะว่าต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคออนไลน์นะครับแล้วก็ในตำแหน่งของฮวงจุ้ยเนี่ยเข้าสู่ธาตุไฟแล้วนะครับเพราะฉะนั้นงานความสำเร็จหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบไวๆนะครับองค์เทพที่แนะนำให้บูชานะครับก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับคือโดยปกติเนี่ยเวลาเราบูชาเทพนะครับเราจะแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นสวดคาถาบูชาพระพุทธรูปหรือสวดคาถาใดๆก็ตามนะครับหลังจากนั้นเราก็แผ่เมตตานะครับ บุญที่เราได้สวดมนต์ภาวนานะครับให้กับองค์เทพที่อยู่กับเรานะครับอย่างเช่นเวลาเราบูชาท้าวเวสสุวรรณเราก็ขอพรแผ่เมตตาให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับส่วนดอกไม้นะครับที่จะนำบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณก็คือดอกกุหลาบนะครับก็อาจจะเป็นพวงมาลัยดอกกุหลาบก็ได้นะครับตรงนี้เพื่อขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณให้เกิดความสำเร็จอย่างรวดเร็วครับ และสำหรับในส่วนของจิวเวลรี่ที่ผมติดตัวอยู่ตลอดเป็นประจำนะครับผมก็จะมีเป็นกำไลข้อมือนะครับใส่เพื่อให้มีกำไลนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะฮะค้าขายนะครับก็ให้มีกำไรเข้าเยอะๆครับและเครื่องประดับอีก2ชิ้นนะครับผมที่ผมใส่ติดตัวนะฮะอยู่เป็นประจำนะครับก็จะมีเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับแหวนและจี้นะครับจากแบรนด์พีมาครับต้องบอกว่าพระพิฆเนศแหวนองค์นี้นะครับผมค่อนข้างจะมีความสวยงามนะครับขนาดเล็กนะครับผมก็เลยนำมาใส่นิ้วก้อยครับเพื่อช่วยในเรื่องของการเก็บทรัพย์และพระพิฆเนศท่านก็ช่วยในเรื่องของการขจัดอุปสรรคให้กับคนที่บูชาท่านครับในส่วนของจี้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนไอเทมสุดท้ายนะครับพิเศษมากๆครับเป็นประติมากรรมสุวรรณศิลป์พระพิฆเนศปางเสวยสุขจากแบรนด์ PRIMA ART ครับเป็นปางเดียวกับที่ประทับอยู่ณวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราครับผมเป็นปางที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับฮวงจุ้ยในปีนี้นะครับผมเน้นเป็นทิศเหนือและทิศใต้นะครับก็หันองค์พระพิฆเนศนะครับไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้เนี่ยเป็นทิศมงคลของบ้านครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากไปสักการะบูชาองค์พระพิฆเนศด้วยกันนะครับล็อกคิวไว้เลยนะฮะในวันที่ 24 พฤษภาคมนี้นะครับสนใจนะครับสมัครได้ที่ Facebook ของนิตยสารแพรวนะครับราคาเพียง 999 บาทครับนอกจากไปทำบุญด้วยกันแล้วนะครับผมยังมีรางวัลพิเศษมอบให้อีกหลายอย่างครับอย่างแรกนะครับได้รับบทสวดมนต์กลับบ้านนะครับและได้รับส่วนลดพิเศษนะครับในการซื้อสินค้ากับแบรนด์พีมาครับอย่างที่2นะครับจะมี 5 ท่านผู้โชคดีนะครับได้เปิดดวงฟรีๆกับผมครับรางวัลพิเศษสุดๆนะครับจะมีเพียง1ท่านเท่านั้นนะครับที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับภาพหัตถศิลป์ทองคำพระพิฆเนศวรนะครับจากแบรนด์ PRIMA ART นะครับในมูลค่า 3,000 บาทกลับบ้านกันไปเลยครับแล้วเจอกันนะครับ